พี่น้องเกษตรมนตรีที่รักทุกคนคะในมือครู คือโคลนค่ะ ไม่ได้มาพอกหน้านะครูจะบอกสูตรพิเศษของคุณนะคะเพราะว่าเกษตรมนตรีชำนาญมากในเรื่องกล้วยกว่า 40 ปีให้คุณนะคะในโคลนมันมีสารครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมสังกะสีอะไรอะไรก็ตามที่กล้วยต้องการในนี้มีครบทุกข้อทุกประการเวลาใส่ไปเนี่ยเขาจะต้นมันจะอวบมันจะอวบมันจะโตไวมันจะไปไวค่ะใบมันจะเขียวชอุ่มเลยแล้วใบมันจะตั้งเลยค่ะและพอกูดูเครือมันจะใหญ่ลูกมันจะอวบโอ้ยมันดีขนาดนี้ครูไม่ต้องเอามากินไม่ต้องเอาพ่อครูก็รู้ค่ะว่ามันมาจากโคลนเพราะผ่านการทดลองมาแล้วถ้าครูบอกว่ากลบโคลนจะต้องมีเคล็ดลับนั่นก็คือ คุณจะต้องเห็นรากมันก่อนมันจะไปได้ไวมากค่ะเพราะมันกำลังจะบอกคุณว่ามันต้องการอาหารต้องการอาหารเอาอาหารมาให้ฉันหน่อยได้ไหมเว้ยมันเหมือนกับว่าไงนะคนที่เขาหิวเขาทำไมเขากินเอื้อกกินเอื้อกนั่นแหละค่ะกล้วยเป็นแบบนั้นแหละเขาต้องการอาหารแล้วนั่นแหละคุณเอาไปใส่เนี่ยโดยทันที 1-2 อาทิตย์คุณจะเห็นผลทันทีเลย 2 เพราะในโคลนมันมีความเย็นกล้วยชอบความเย็นความชุ่มชื้นที่สุดแต่ไม่ชอบน้ำขังทำให้รากมันเดินหาอาหารไวมากรากขาวมันจะชูขึ้นมาเลยอ่ะ สุดยอดมากอ่ะไปใส่กันค่ะคุณเห็นรากไหมนั่นแหละค่ะที่ครูโฟกัสอยู่ค่ะนี่แหละค่ะรากไปอีกถึงมันจะมีไม่เยอะแต่คุณต้องคอยมาสังเกตนะนั่นแหละนั่นแหละนี่เอามาพอกไว้เลยเอามาพอกไว้เลยคุณเห็นไหมนี่นี่แล้วโคนกูสวยไหมโคนที่สวยคือโคนดำโคนแดงปนกันคุณดูดินี่นี่ โอ้ นี่คุณเห็นรากกบไว้เลยค่ะนะคะกบไปเลยครูก็รู้จะไปเอาโคลนอะไรที่ไหนมาหาไม่ได้ inbox อะค่ะเกษตรมนตรีมีโคลนให้คุณค่ะสุดยอดไม่ได้มีต้นเดียวนะนี่สวยไหมโคนสวยไหมเดี๋ยวจะหาว่าทำเอาหน้าต้นเดียวใช่ไหมคะนี่ไม่ค่ะนี่คือหอมคาเวนดิสอันนั้นคือสี่เครือนะคะอันนั้นกล้วยมงคลมาหอยสี่เครือนะคะมาหอยนะเป็นไงสวยไหมสวยไหมเจ๋งมากคุณดูใบว่าโคลนเนี่ยคืออาหารชั้นดีของกล้วยที่สุดนะถ้าใครยังไม่รู้ความลับนี้รู้ซะวันนี้เกษตรมนตรีให้คุณนะคะแล้วความลับสูตรพรีเมียมขนาดนี้แล้วครัวมาเผยค่ะครัวมาจากสมองทองคำทำเงินจากกล้วย15ตำราหาเงินจากกล้วยด้วยออนไลน์โอ้โหถ้าคุณสนใจอยากเรียนลงลึกเหมือนรากกล้วยที่ครูให้คุณดูแบบเมื่อกี้นะคะคุณเข้าไปเรียนได้เลยยุคนี้คุณจะต้องหาเงินจากออนไลน์เท่านั้นคุณถึงจะชนะอย่างมีชัยกับทุกคนค่ะเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากเอาไว้ค่ะ
มาฮอย
Kalau kangen suaraku kamu tinggal panggil saja. Kalau mau bertemu kamu tinggal cari aku. Apakah kamu cinta?